ทำไมฟ้าสนุกอะไรนักหนา เจ็บปวดเท่าไรรู้บ้างหรือเปล่าโชคชะตาแต่อย่าเพิ่งดีใจ จะบอกฟ้า ได้โปรดจงจำเอาไว้ ไม่ว่าชีวิตต้องเริ่มต้นใหม่สักเท่าไหร่
ไค ฮาแวร์ทซ์ไกเซอร์หนุ่มวัย ยี่สิบ ปีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดลงสนามและทำได้ สอง ประตูช่วยไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นบุกถล่มแวร์เดอร์เบรเมนไป สี่ ประตูต่อหนึ่งในเกมบุนเดสลีกานัดแรก หลังจากที่ฟุตบอลหยุดพักไปเป็นเวลานานกว่า สอง เดือน ปัจจุบันนะครับเขาลงสนามให้กับห้างขายยาไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ นัด ยังมีส่วนร่วมในการทำประตูไปมากมายถึง เจ็ดสิบ ประตู แบ่งเป็น สี่สิบ ประตูยิงกับ สามสิบ แอสซิสต์ช่วยเพื่อน จัดว่าโหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียขอเคลียร์กับเยอรมันเลยล่ะครับ ซึ่งได้ฟอร์มการเล่นที่จัดจ้านในย่านบางเขนเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์ตัวรุกริมเส้นรวมถึงหน้าเป้าดาวรุ่งพุ่งแรงถนัดซ้าย นี่เป็นส่วนผสมของเมซุตโอซิลกับมิเชลบัลลักมาร่วมกัน นี่จึงเป็นเป้าหมายใหญ่ของลิเวอร์พูลแมนซิตี้เรอัลมาดริดอาร์เซนอลรวมไปถึงยักษ์ใหญ่บุนเดสลีกาเยอรมันอย่างบาเยิร์นมิวนิกแต่ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ขอบสนาม SPECIAL จะไปพูดถึงโอกาสของเขากับการย้ายมาสวมชุดแข่งหงแดงซึ่งตอนนี้กลับมามีข่าวอีกครั้งไปแล้วในช่วงเวลานี้มันเริ่มมาจากหากลิเวอร์พูลไม่ได้แวนเนอร์ตอนนั้นนะครับหงแดงตกเป็นข่าวว่าจ่อคว้าตัวติโมแวนเนอร์ดาวยิงเยอรมันของไลป์ซิกมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ ซึ่งตัวนักเตะเองกระสันอยากย้ายมาเต็มที่ ติดแค่ว่าสองสโมสรแม่งตกลงค่าตัวกันไม่ได้ไลป์ซิกต้องการให้ลิเวอร์พูลจ่ายค่าฉีกสัญญาราวๆห้าสิบล้านยูโร แต่หงแดงมองว่ารออีกสักหน่อยค่าตัวแวนเนอร์น่าจะถูกกว่านี้ แน่นอนครับว่าแวนเนอร์เป็นเป้าหมายหลักของหงแดงในเวลานี้ และหงแดงลิเวอร์พูลไม่ได้ดูสนใจจะคว้าตัวฮาแวร์ตแล้ว แต่ทว่าหากไม่ได้แวนเนอร์ทางด้านไคฮาแวร์ตก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีไม่น้อยด้วยทักษะฟอร์มการเล่นอายุน้อยแต่ทำผลงานได้อย่างจัดจ้านถนัดซ้ายแต่เล่นได้สองเท้า แถมเล่นได้หลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง playmaker เบอร์สิบปีกริมเส้นหรือแม้กระทั่งหน้าเป้า ซึ่งเขาถูกปีเตอร์บอสส่งลงเล่นหน้าเป้าในเกมกับแวร์เดอร์เบรเมนล่าสุดนี้อีกด้วยนะครับ ประเด็นต่อมาค่าตัวสูงลิบเฟอร์นันโด กาโร ซี อี โอ ของไบเออร์ลิเวอร์คูเซ่นนะครับยืนการว่าค่าตัวของไคฮาแวร์ตมิดฟิลด์อนาคตไกลยังคงเป็นผู้เล่นที่ค่าตัวมหาศาลเหมือนเดิมถึงแม้จะมีกระแสข่าวว่าตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้ หลายสโมสรจะเลือกใช้วิธีรัดเข็มขัดไม่ใช้จ่ายเกินตัว ส่งผลให้ค่าตัวของนักเตะจะไม่แพงเหมือนช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา แต่ทว่ากาโรเองก็ยืนยันแล้วละครับว่าค่าตัวของแข้งรายนี้จะไม่ต่ำไปกว่า แปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งตอนนี้ปีเตอร์บอสกุนซือของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยอมรับไปแล้วว่าทีมเองก็ไม่อาจจะรั้งไคฮาแวร์ตให้อยู่กับทีมต่อไปในซีซั่นหน้าได้ ซึ่งเราก็ยืนยันนะครับว่าสโมสรต้องได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโร และค่าตัวที่สูงลิบลิ่วประกอบกับเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ โอกาสที่หงแดงจะคว้าตัวเข้ามาได้นะครับ น่าจะต่ำกว่าได้แวนเนอร์ด้วยซ้ำ ดูๆแล้วร้อยล้านยูโรแบบนี้ลิเวอร์พูลเลือกที่จะไปทุ่มเทกับการคว้าตัวแวนเนอร์มากกว่าแน่ๆ ประเด็นต่อมาเจ้าตัวอยากขึ้นยานแม่เยอรมันไค ฮาแวร์ทซ์เคยออกมายอมรับนะครับว่าได้มีการพูดคุยกับโยอาคิมเลิฟโค้ชทีมชาติเยอรมันเกี่ยวกับการย้ายออกจากสโมสรซึ่งเลิฟเองก็มองว่าสโมสรเป็นรากฐานที่ดีกับฮาแวร์ทซ์และเขามองว่าในตอนนี้แข้งหนุ่มรายนี้ควรจะค้าแข้งอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อไปเพราะจะได้โอกาสการลงเล่นเป็นตัวจริงมากกว่าย้ายออกจากทีมแน่ซึ่งฮาแวร์ทซ์เองนะครับได้ออกมาแสดงท่าทีว่าไม่สนใจจะย้ายออกจากเยอรมันและหากย้ายทีมสโมสรที่ต้องการไปพำนักพักพิงก็คือบาเยิร์นมิวนิกมากกว่าอย่างไรก็ตามนะครับบาเยิร์นมิวนิกเองแม้จะแสดงท่าทีสนใจคว้าตัวฮาแวร์ตซ์แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันไม่มีการติดต่อเจรจาซื้อตัวเขาในตอนนี้ซึ่งก็ดูท่าทีแล้วมันมีความเป็นไปได้สูงมากนะครับที่ฮาแวร์ตซ์จะย้ายไปสวมชุดบาเยิร์นมากกว่าชุดลิเวอร์พูล ประเด็นสุดท้ายคล็อปเป็นนักปั้นการที่ลิเวอร์พูลมีเจอร์เก้นคล็อปเป็นกุนซือนะครับก็สามารถดูดแข้งจากบุนเดสลีกาเยอรมันมาร่วมทีมได้มากมายอีกทางคล็อปเองนะครับได้ขึ้นชื่อว่าเป็นกุนซือนักปั้นให้โอกาสเหล่านักเตะดาวรุ่งมีการพูดภาษาเดียวกันทัศนคติยอดเยี่ยมเป็นแรงดึงดูดชั้นดีซึ่งถ้าลิเวอร์พูลเองนะครับยอมทุ่มซื้อฮาแวร์ตซ์และคล็อปก็อยากได้จริงๆรวมไปถึงการันตีให้ได้ว่าเขาจะได้แสดงโอกาสลงเล่นมากเท่าที่ควรมันมีความเป็นไปได้สูงจริงนะครับที่จะได้เห็นไก่เสือน้อยรายนี้สวมชุดสีแดงของลิเวอร์พูลทั้งหมดนี้คือบทวิเคราะห์โอกาสและความเป็นไปได้ที่ไค ฮาแวร์ตซ์จะย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลซึ่งถ้าหากมองความเป็นไปได้ณปัจจุบันวันนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าโอกาสมันน้อยกว่าจะคว้าตัวติโมแวร์เนอร์ซึ่งนั่นคือเป้าหมายหลักของหงแดงซะมากกว่าแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าแฟนหงแดงลิเวอร์พูลน่าจะอยากได้ผู้ชายคนนี้มาเล่นให้กับลิเวอร์พูลเหมือนกัน ไม่อยากได้อย่างไรนะครับก็ฟอร์มมันดีขนาดนี้ใครล่ะไม่อยากได้จริงไหมล่ะจ๊ะแฟนหงจ๋าและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดเลยให้เราได้เด้อ